เช้าวันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะคะ ณ เนินกระทิง อิงกมลโฮมสเตย์ ซึ่งกำลังจะปรับพัฒนาเป็นสถานปฏิบัติธรรมธรณีมาตา ของคุณธนกรและคุณแก้วจุฑานาคประกอบค่ะ ตรงนี้เป็นวิวนะคะ ด้านบน ของวังน้ำเขียวค่ะ เทือกเขาที่เห็นไกลๆตรงนู้นคือเทือกเขาปักธงชัยค่ะ เวลาประมาณ 6 โมงครึ่ง อากาศดีมากเลยค่ะ เย็นสบาย มีลมพัดโชยๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ